สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้าน Fit Original นะครับ วันนี้ผมมีโคมไฟมาแนะนำนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับโคมไฟเลี้ยวของ ปาวานะครับตัวเก่านะครับลูกค้า พิเศษไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ทางร้านมีปลั๊กพร้อมเสียบให้เรียบร้อยพันสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ดูงานครับงานสวยๆครับลูกค้า นี่ พิเศษไปยิ่งกว่านั้นนะครับคือหลอดไฟข้างในทางร้านใส่ให้เรียบร้อย ตัวนี้นะครับมีกิฟต์ให้ไปตรงนี้นะครับ สนใจนะครับลูกค้าคือ ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้เป็นตัวเรียบๆง่ายๆเอาไปพร้อมติดตั้งนะครับ หรือลูกค้าคนไหนนะครับสนใจสอบถามทางร้านนะครับหรือทำการสั่งซื้อนะครับ ทางร้านจะแปะลิงก์ หรือการสั่งซื้อไว้ให้นะครับ